อืมคือนี่ใครสิข่อยหรือเจ้า
สวัสดีห้าทุ่มนะครับ น่าจะหิว หิว หิวมาก ห้าทุ่ม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ ขี้ ขี้ของน้องเหมียวนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นกลองอยู่นี่เลย ซึ่งมันอยู่หน้าบ้านร้างเขานะครับ ถ้าเกิดเจ้าของบ้านเข้ามาเจออย่างเงี้ย ก็จะโทษเราคนที่ให้อาหารแมวนะครับ ซึ่งเรา เราเป็นคนให้เราก็ต้องรับผิดชอบนะครับ เราก็ต้องมาเก็บมาอะไร ไม่เป็นไรครับ เราเก็บได้นะครับ ไม่ได้รังเกียจ โอเคครับ พอดีซื้ออุปกรณ์มาใหม่นะครับ
อืม
ยังไม่ได้แกะเลย
อ่ะ อ่ะ